สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีสิงห์ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ก็ท่านใดที่เกิดราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์ก็ลองเข้ามาเช็คดวงได้นะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงเดือนต้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ดวงชะตาบอกว่า คุณมีโอกาสนะคะที่จะได้หยิบจับทำอะไรใหม่ๆนะคะ มีโอกาสได้เริ่ม นะคะ หรือได้บุกเบิกนะคะ ในสิ่งใหม่ๆนะคะ ได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ ได้เรียนรู้ในสิ่งที่ไม่เคยเรียนรู้นะคะ หรือมีอะไรใหม่ๆ อะไรแปลกๆ เข้ามาให้คุณได้ทำความรู้จักกับมันนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์นั้นนะคะ มีโอกาสที่จะเข้าไปข้องเกี่ยวนะคะ เกี่ยวกับบ้านกับรถนะคะ หรือมีเหตุให้คุณต้องไปดำเนินการบางอย่าง ในเรื่องของของบ้านของรถดำเนินการในเรื่องของธุรกรรมเกี่ยวกับหลักทรัพย์เกิดขึ้นนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์นั้นคุณจะเอาใจไปโฟกัสเกี่ยวกับญาติพี่น้องนะคะ เอาใจไปเป็นห่วงหาอาทรกับคนในครอบครัวนะคะ เป็นห่วงลูกห่วงหลานห่วงคนในครอบครัวรวมไปถึงห่วงญาติพี่น้องเกิดขึ้นด้วยนะคะ หรือจะแปลว่าเป็นช่วงที่ตัวคุณนั้นนะคะ จะมีความใกล้ชิด มีความแนบแน่นกับคนในครอบครัวมากขึ้น มีความเข้าอกเข้าใจกับคนในครอบครัวมากขึ้นด้วยเช่นกัน นะคะ ดวงยังบอกอีกว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวราศีสิงห์นั้นนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณนะคะ จะได้รับการอุปถัมภ์ทางการเงินนะคะ หรือได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของการเงินการทองจากคนในครอบครัวนี่แหละนะคะ คนในครอบครัวหยิบยื่นในเรื่องของการเงินการทองให้นะคะ หรือจะแปลว่าญาติพี่น้องของคุณเนี่ยเขา หวังดี คือคุณมีโอกาสที่จะหวังพึ่งพาญาติพี่น้องได้ หวังพึ่งพาคนในครอบครัวได้ เป็นไปในลักษณะนี้ก็ได้นะคะ รวมไปถึงการเงินการทองของชาวราศีสิงห์นั้นมีโอกาสที่จะ การเงินของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะขยับขยายนะคะ หรือว่ามันขยับขยายในเรื่องของการ ช่องทางในเรื่องของช่องทางรายได้ต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะขยับขยายนะคะ จากที่มันมีช่องทางเดียว มีรายได้ช่องทางเดิมๆเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะ เกิดช่องทางอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ เกิดขึ้น ดวงชะตามันต้องมีรายได้มากกว่าหนึ่งช่องทางขึ้นไปนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยดวงก็ยังบอกว่าท่านใดที่ทำงานด้านวิชาการ ทำงานข้าราชการ หรือทำงานเกี่ยวกับการพูดการเจรจาการสื่อสารงานที่มีเครือข่ายติดต่อกับสังคมหมู่มากเนี่ย งานตรงนี้นะคะทำทำแล้วเนี่ยมีโอกาสดีๆเรื่องของรายได้ มีโอกาสเกิดรายได้ที่สองที่สามเข้ามาด้วยเช่นกัน นะคะ แล้วก็ดวงก็ยังบอกอีกว่า ในเรื่องของการเงินการทองของคุณเนี่ยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เงินมาแบบลับๆก็ได้นะ มีคนให้การช่วยเหลือทางการเงินแบบลับๆ ได้รับการสนับสนุนทางการเงิน มีคนอุปการะในเรื่องของการเงินการทองให้กับเจ้าชะตานะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของสุขภาพร่างกายเนี่ย ชาวราศีสิงห์เนี่ยมีโอกาสเจ็บป่วยเกี่ยวกับกระดูกข้อต่อเส้นเอ็นปวดหลังปวดเข่าเส้นยึดนะคะ โรคภูมิแพ้โรคผิวหนังโรคไมเกรนโรคเครียดนะคะ ต่างๆต้องดูแลตัวเองให้มากๆนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของการทำงานเรื่องงานกิจกรรมทางการงานต่างๆเนี่ยดวงบอกว่าชาวราศีสิงห์นั้น คุณต้องระวังในการที่จะสร้างหนี้ มีโอกาสเกิดหนี้นะคะ เกิดหนี้สินหรือเกิดพันเกิดภาระในเรื่องของหนี้สินต่างๆเนี่ยที่มันมากกว่าเดิมนะคะ มีโอกาสสร้างหนี้เพิ่มหรือมีหนี้สินก้อนโต มีหนี้สินก้อนใหญ่ ก็คือมันมีโอกาสที่จะสร้างหนี้สร้างสินไม่ว่าด้วยเหตุใดๆก็แล้วแต่นะคะ ดวงชะตาบอกว่ามีโอกาสที่จะเกิดหนี้สินเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของการทำงานต่างๆเนี่ยนะคะ คุณจะ คือเรื่องการทำงานเนี่ยนะคะ คุณค่อนข้างที่จะ ใฝ่ในเรื่องของความสำเร็จในด้านการงาน ใฝ่หาโชคลาภ ใฝ่หารับผลทางการงานนะคะ มีความพยายามมากในเรื่องของงาน มีความกระตือรือร้นแอคทีฟอยู่ตลอดเวลาในด้านการทำงาน แต่ว่าดวงบอกว่าเรื่องงานเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะ มีกิจกรรมทางการงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานมากขึ้น ได้รับการช่วยเหลือทางการงานมากขึ้นนะคะ เพื่อนร่วมงานให้การช่วยเหลือดี เพื่อนร่วมงานเนี่ยคอย คอยเป็นหูเป็นตาให้กับเรา คอยแนะนำหรือคอยชี้แนะเรานะคะ ก็คือในเรื่องของเพื่อนร่วมงานเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมุมที่ดี มีโอกาสได้มิตรภาพดีๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ในที่ทำงานต่างๆเนี่ย คุณดวงยังบอกอีกว่าเรื่องงานเนี่ยนะคะ คุณจะมีเครือข่ายมากขึ้นด้วยนะคะ มีการ คือจะมีมิตรภาพใหม่ๆ มิตรสหายใหม่ๆให้คุณได้รู้จักเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ หรือตัวคุณนั้นเนี่ยทำอะไรในเรื่องของงานเนี่ย คุณจะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะ เป็นที่เขาเรียกว่าเป็น เป็นคนมีหน้ามีตาในสังคมก็ได้นะคะ ได้รับการยอมรับ ได้รับคำชื่นชมหรือมีเครดิตน่านับถือมากขึ้น เป็นไปในลักษณะนี้ก็ได้นะ แต่ว่าต้องระวังในเรื่องของ การการสร้างเครดิตอะ เหมือนการไปกู้หนี้ยืมสิน หรือการทุนทำธุรกรรมทางการเงินบางอย่างเนี่ย ที่มันก่อหนี้สินเนี่ย มันมีโอกาสสร้างหนี้เพิ่ม ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายทางการเงินการทองให้ดีนะคะ ดวงบอกว่าในเรื่องของงานเนี่ยนะคะ คุณจะมีความ คือมีความมุ่งมั่นหรือมีเป้าหมายในการทำงานที่ชัดเจนอย่างมากนะคะ แล้วก็มีโอกาสดีๆในเรื่องของมิตรภาพใหม่ๆ เครือข่ายใหม่ๆ สังคมใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน มีโอกาสที่จะเจอกลุ่มคนดีๆนะคะ เจอคนที่มีองค์ความรู้ เจอคนที่เป็น เจอ คนที่ระดับเดียวกับคุณนะคะ เป็นนักวิชาการ นักองค์ความรู้อะไรอย่างเงี้ย คบหาแล้วมีแต่ พาความก้าวหน้ามาให้นะคะ ก็เป็นในลักษณะนี้นะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักต่างๆเนี่ย คนโสด ชาวราศีสิงห์นะคะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนโสดเนี่ยนะคะ ถ้าคบหาดูใจกับใครอยู่เนี่ย คุณมีโอกาสเจอคนที่เป็นม่ายนะ พ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามา เข้ามาทำความรู้จัก หรือคุณมีโอกาสได้ไปคุยกับคนที่ ที่เขาผ่านการสมรสมาแล้วนะคะ หรือจะแปลว่า ได้ไปคบหาดูใจกับคนที่เขามีลูกติดก็ได้นะคะ คบหากับพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรเงี้ยเกิดขึ้น หรือมีชาวต่างชาติต่างภาษา คนไกลถิ่นไกล คนไกลถิ่น คนต่างประเทศ คนต่างถิ่นแดนไกลเนี่ย เข้ามาให้คุณได้รู้จักคบหามีโอกาสเจอคนในโลกโซเชียลโลกออนไลน์ออนไลน์ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับความรักของคนโสดนะคะ แล้วก็ดวงก็ยังบอกอีกว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของ ความรักคนโสดเนี่ยนะคะ ถามว่าดีไหมนะคะ ต้องบอกว่า คนโสดเนี่ยช่วงนี้นะคะ ความรักมันถ้ามีใครหรือคบหาใครเนี่ยก็ให้ดูดูใจกันไปก่อนละกันนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงความรักยังยังไม่ค่อยโดดเด่นมากนะคะ แต่ว่ามีมีโอกาสเจอคนในลักษณะนี้เนี่ยเข้ามา ก็คือคนเป็นม่ายนะคะ แล้วก็คนมีคู่ ถ้าคนมีคู่เนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะคนรักเจ็บป่วย เกิดขึ้นได้ คนรักมีภาวะ ความกดดันบางอย่างจากเรื่องของตัวเขานะคะ หรือคนรักของคุณค่อนข้างที่จะมีความเครียดวิตกกังวลมากเป็นพิเศษ รวมไปถึงที่ทางความรักของของคนมีคู่เนี่ย มันมีโอกาสห่างเหินในเรื่องของทางกายก็ดีนะคะ หรือมีความรู้สึกที่มันห่างเหินกันออกไป มีความหรือมันห่างเหินในเรื่องของกายก็ได้ ทั้งกายทั้งใจเนี่ยมีความรู้สึกห่างเหิน เวลาในเรื่องของการ คือการดูแลเอาใจใส่กันค่อนข้างที่จะน้อยลง ความรู้สึกดีๆเนี่ยนะคะ การดูแลความรู้สึก การดูแลเอาใจใส่ กันต่างๆเนี่ย มันมีภาวะที่มันน้อยลงหรือว่ามันจืดจางลงไปนะคะ แต่ว่าความรักยังไงก็ยังคงแนบแน่นแน่นแฟ้นในความสัมพันธ์อยู่ดีนะคะ คุณกับคู่อาจจะมีเวลา มีเวลาไม่ตรงกัน ต่างคนต่างทำงานอย่างนี้ก็ได้นะคะ ดวงบอกมาในลักษณะนี้ แล้วก็ให้ระวังคู่รักเจ็บป่วยนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณค่ะ